สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมา ซื้อ skin Rouie กัน นี่วนอยากได้ skin Rouie มานานแล้วเฮ้ยสวยมากเลยอะแพ็กเกจมันดูแบบ ดูหรูหรามาเฮา อ่ะมาสุ่มเลยแล้วกัน โอเค40ฮะ อ๋อ อ๋อบวกเพิ่มอีก15%ก็ว่าทำไมกดแล้วมันลดลงงงเลยโอเคครั้งนี้ได้60%อ่ะเอามาก่อนเถอะ นี่มาแล้วสวยมาก แล้วก็กระตุกมากใช้เน็ตตัวเอง เอาเราขอเปลี่ยนอันนี้เลยละกัน คือแบบสวยเกิน นี่ สีเขียวมันสวยมากเลยอะ ขอเปลี่ยนกรอบรูปแป๊บนึงนะคะ อ่ะมาขอไปทดลอง skin ดีกว่า เดี๋ยวเราเอา Rouie mage ละกันนะคะ เพราะว่า ฝั่งเราตอนนี้ก็มียอน sup นะคะ ยิมเน็ต carry ฟอเรน โอเค ซึ่งช่วงนี้ก็ ป่วยอีกแล้ว โอ้ยไม่รู้เป็นอะไรอีกแล้ว <laughs> ป่วยอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย skill 2สวยมากเลยอ่ะ อ้าว อ้าวฟานิส การที่คุณทำแบบนี้ อยากได้ บูเหรอคะ เออ ตอนนี้คืออยากรู้ว่า ulti มันจะสวยแค่ไหนกันนะ อ้าว อ้าว ฟิกอะไรกันคะเนี่ย มาเดี๋ยวเราช่วยตีนะ อันนี้ตีเสร็จแล้วกลับบ้านไปเลย อ้าว what เดี๋ยวเราไปช่วยต้นไม้ก่อนนะคะ เขาเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง เพื่อนเรามาช่วยแล้ว นายก็ ว่าตรงนี้เลยแล้วกัน ไปละ เอาล่ะพี่ยอนกลับกันเถอะ นี่เราเวียนตีเว้ย เฮ้ยมีดูอี้มันก็แบบสะดวกสบายจริงๆนะเนี่ย เดี๋ยวเรากลับเลยครับพี่ อุ้ย มือลั่น ไม่เป็นไรหรอก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อ้าว
กำลังถูกส่ง
อ้าว
skill ultimate พร้อมแล้ว
เออ เติมเลือดให้ฟอร์เรน มาสิมอทอส มาสิ เออ ไปละ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เราเป็น mage เราเป็น sup เนี่ย อุ้ยซานิดมา อ่าฮะ เออเอออ้าว ผมนี่ห้าว อ้าว คุณห้าวทำไมอ่ะ เออก็กดผิดกดผิด เออ ใช่เมื่อกี้ตอนกดอันเตียเหมือนว่าจะเห็นแบบ มีขอบด้วยอ่ะ เฮ้ยสวยมาก ฟอร์เรนเดี๋ยวเราไปช่วยเอง จะทำอะไรฟอร์เรนจะทำอะไร ฮะ
Nope.
เอ๋ย อะไรนะ เดี๋ยวเราจะว้ากลับมาทันอยู่
ถอย
เนาะ เป็นไง ใครๆเขาก็ทำกันนั่นแหละ นี่เนี่ย เฮ้ยตอนนี้เมนมีคิวแล้วค่ะ มีซับมากกว่าคิวอีก Oh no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  อ้า อ้าวอ๋อโดนล็อก สวย วิอย่างน้อยก็เป็นประโยชน์แล้วเว้ย ตอนแรกๆเราส่งมาดีอยู่ หลังๆเริ่มทำแม่งทำแม่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ ไม่ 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 เฮ้ฆ่ามันพี่ ฆ่ามัน ฆ่ามัน โอ้ แค่สาบนี้ตายก็พอแล้วเว้ย อืม อืม โอเค อ้าว อ้าว อุ้ยอุ้ยเยอะเลย อะไร จับพี่ฟอร์เรน เฮ้ยเฮ้ยสวยสวย หูยอน ยอนคือแบบยอนเก็บเรียบเว้ย จบได้แล้วแหละขนาดเนี้ย เออ โอเค จบ เอาตรงนะ Rouie เป็นหนึ่งในตัวละครที่ถ้าเราเจอแล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าตัวเองเล่นมันมาก ส่วนในของ skill effect พวกนี้รู้สึกว่าเอาของคนอื่นน่าจะดีกว่านะคะ เพราะเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยฟูฟ่องเท่าไหร่ แต่ก็เนาะถ้า main จริงรักจริงก็เอาก็ได้อย่างเรา